สวัสดีครับ พบกับ lineidlerangers นะครับ วันนี้จะมาบอกเทคนิคนะครับ เก็บตัวละครฟรีนะครับ ตัวนี้เลยครับ เจมส์เทวทูตสวรรค์ เฮ้ย เทวทูตตกสวรรค์นะครับ ทุกคน ก็เข้าเกมมานะครับ เกมมีการอัปเดตนะครับ ว่า เอ้ย มีการอัปเดตนะครับ แบบพวกขั้นสิบอะไรเนี่ย เราสามารถอัพ อัพขึ้นต่อไปได้เหมือนดัตเนี่ย สามารถอัพขึ้นไปได้นะครับ ทุกคน อัพขึ้นไปได้เลย ตัวเนี้ย ลองพลาดไหมครับ ทีนี้ถ้าเราอัพขึ้นไปเนี่ย ไม่รู้ว่าถึงไหน สามร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ผมยังไม่ลองเหมือนกัน อืม อ่ะ เข้าเรื่องกันเลย เราไปดูที่อัญเชิญนะทุกคน มันมีเวลา ยี่สิบห้า วันนะครับทุกคน ตัวเนี้ย ยี่สิบห้า วันทุกคน ก็คือเปิดไปเลยก็ได้ทุกคน น้องภาพไหมครับ มีตั๋วเปิดไปเลยก็ได้ เราต้องการธาตุเนี่ย ธาตุมืดตัวเนี้ยครับทุกคน เอ๊ะ มันธาตุมืดป่าวะ มันตัวสีทองธาตุแสงแต่ว่ามัน เฮ้ย มันธาตุแสง เออ ผมโทษที ผมจำผิด โอ้ย เพิ่งไอ้ลง lineidlerangers ไป เดี๋ยวมันจำผิดกัน มันเป็นธาตุมืด อันนั้นคนละตัวกันเนาะ เออ ครับ ก็ อ่า วิธีหาตัวผมจะบอกงี้ คือเราล็อกอินมานะ เข้าเกมมาใช่ไหมครับทุกคน เนี่ยกระดาษล็อกอินนะ เนี่ย มันก็จะได้พิเศษตัวเนี้ย มันมีรายวันกับพิเศษใช่ไหม สลับไปอย่างเงี้ย มันมีสองอันเห็นไหม อันนี้พิเศษ คือเข้าเกมปุ๊บแล้วก็กดตัวเนี้ยรับครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ อ่า สิบใช่ไหม สิบห้า ไม่ห้าไปใช่ไหม ยี่สิบ ยี่สิบห้า อ่า ยี่สิบห้าตัวแล้วนะ ยี่สิบห้าตัวแล้วนะ ต้องในหนึ่งร้อยตัวนะครับ ยี่สิบห้าแล้วไปดูตรงนี้ ยังไม่มีนะ เออ ไปดูตรงนี้นะทุกคน เห็นไหมวะ เอาปากกาก่อน ตรงนี้ ตรงนี้นะ ยี่สิบห้าแล้วนะทุกคน เรามานั่งรับด้วยกัน อ่า อันแรกเลย ยี่สิบห้า สามห้า นะ บวกสิบนะ ผมได้ครบอยู่แล้ว ผมเล่นเคลียร์ภารกิจรายวันทุกวัน สามห้าแล้วเนาะ เดี๋ยวมันก็จะมีมาเรื่อยๆทุกคน สามห้าแล้ว ต่อไป ตรงนี้ อันนี้แจกมาเนี่ย ขอดูรางวัลก่อนนะ โอ้ อันนี้ไม่มี อันที่สองไม่มีนะ มาดูประตูมายา สามห้าเลยนะ จำช่วยกันหน่อย นี่ สามห้าบวกสิบเป็น เป็นสี่สิบห้า งงอะไร <laughs> สี่สิบห้าแล้วนะ ประตูมายา เห็นไหม ประตูมายา เฮ้ย ต่อไปอันนี้ประตูแสง แล้วก็ตรงนี้ สี่สิบห้าแล้ว บวกอีก ห้า เป็นห้าสิบ เปิดห้าสิบตัวจะไม่ออกก็เกลือเกินไปแล้วนะ เออ อ่า ห้าสิบแล้วหกสิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ บวกอีกสิบเป็นหกสิบโอเคหกสิบแล้ว โอเคหกสิบหกสิบ ต่อไป อันนี้ล็อกอินตรงนี้คือนี้นี่หว่า โอเคหกสิบแล้วทุกคนอันนี้แค่เริ่มแรกทุกคนเดี๋ยวประมาณกลางกลางเดือนนะเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมแจกตั๋วอย่างเงี้ยมาอีก เอาภาพไหมครับทุกคนได้หกสิบตั๋วแล้วทุกคน อืมแล้วก็ตรงนี้อีกนะไล่เอาทุกเม็ดเลยแล้วกันนะ ตรงนี้ หกสิบปึ๊บ อย่างน้อยเราได้หนึ่งร้อยนะทุกคนการันตี เดี๋ยวเลื่อนนะผมเก็บไปยังวะ mission ไม่ใช่อ่าอันที่สองตัวนี้นะตัวที่สอง มีไหมเนี่ย เฮ้ยไม่เห็นมีเลยว่ะ มันอยู่ตรงไหนเนี่ยปกติเขาแจกแถวนี้นะอันนี้ อ่าอันที่สามอันที่สี่ นี่ไง นับก่อน ไม่รู้ว่าทำอะไรถึงได้นะเนี่ย ผมได้ไปแล้วผมก็เคลียร์ภารกิจรายวันทุกวันมันก็ได้เองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าตีไปสิบใบแล้วกันเจ็ดสิบมาเจ็ดสิบแล้ว ทีไม่ใช่ รับไป เจ็ดสิบเจ็ดสิบเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมพิเศษมาอีกทุกคนแจกตั๋วพวกเนี้ยมันจะอยู่ในแถวเนี้ยทุกคนเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบค่าแสงมันสิบวันหมดปุ๊บใช่ไหมก็จะเป็นประตูไฟก็ได้ใช่ไหมเนี่ยประตูของซาตานตัวเนี้ย มองภาพไหมครับทุกคนเนี่ย มันอาจจะแจกอีกสิบใบก็ได้ตอนนี้ที่เจ็ดสิบอยู่แล้วก็กิจกรรมแบบมันจะแทรกเข้ามาครับประมาณวันที่สิบห้าหรือวันที่สิบอะไรประมาณนี้ อืม มองภาพไหมผมว่าได้แน่นอนครับ หนึ่งตัวนะ อีกตัวหนึ่งอาจจะแจกเป็นตัวนี้ก็ได้สีเนี่ย เนี่ยถ้าเราเล่น quest ตัวเนี้ยมันอาจจะอยู่ในประตูแบบประตูไฟแล้วกันมันจะอยู่ในแถวเนี้ย อาจจะเป็นแบบ เป็นตัวละครเลยก็ได้ไม่ใช่ตัวเข้าใจปะ อันนี้เดานะทุกคน นั่นแหละครับทุกคนผมว่าได้แน่นอนครับ เจมส์แสง ถ้ามันเหลือแค่สิบใบเนี่ย ผมก็เอารูบี้เปิดไปเลยแค่สามพันบี้เองทุกคนผมมีหนึ่งล้านบี้แล้วนี่ <laughs> ขิงหน่อยเก็บมาตั้งนานแล้วเออ นิดๆหน่อยๆก็เปิดไปเถอะใช่ไหม เราประหยัดตั้งเยอะแล้วเห็นไหมทุกคนเห็นไหม แต่ว่าผมอยากพยายามแบบว่าเจ็ดสิบใบไม่ออกก็นะอืม ผมว่าได้ฟรีอยู่แล้วแหละเพราะว่าเกมเดี๋ยวเขาก็แจกให้ครบหนึ่งร้อยตัวแน่ๆเนาะ โอเคถ้าใครไม่ชัวร์ก็เก็บดองตั๋วไปเลยหนึ่งร้อยตัว แล้วก็ถ้าใครอีกนิดนึงจริงๆไม่อยากเปลืองรูบี้นะไปที่ตรงนี้เข้าหน้านี้แหละแล้วก็ไปที่ไหนร้านค้า มันเราเปิดเปิดไปเรื่อยใช่ไหมมันก็จะเป็นตรงนี้ เปิดปุ๊บมันจะได้แต้มละครตัวนี้แต้มเหรียญตัวนี้เห็นไหม อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวปากกาผมอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เห็นมันจะมีแต้มตัวเนี้ย แล้วก็ไปแลกตั๋วตัวเนี้ยโอ้ย <laughs> ปกติมันอยู่แถวนี้นะนี่เห็นไหม เนี่ยแลกตั๋วตัวเนี้ย มันได้สิบใบอ่ะเจ็ดสิบเป็นแปดสิบอ่ะ อืม อีกสองอันคือมันต้องแจกอยู่แล้วทุกคนใช่ไหมวะ นั่นแหละ ได้ได้ตัวพวกนี้โดยที่ไม่ต้องเสียรูบี้แต่ให้มองอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่านะไปดูอัลบั้ม ถ้ามันขึ้นคำว่า limited นะทุกคนก็คือมันอาจจะไม่กลับมาอีกแล้วนะทุกคน มองว่าไหม พยายามให้ครบแต่ว่าอันนี้มันไม่มีคำว่าขึ้น limited ไง เข้าใจปะ เนี่ยมันไม่ขึ้นคำว่า limited แสดงว่ามันอาจจะกลับมาอีกในอนาคตเนี่ยผมก็ไม่ไม่ได้ซีเรียสนะผมก็ไม่เอานะตัวเนี้ย เพราะว่าเดี๋ยวผมไปรอ ในอนาคตก็ได้ เข้าใจไหม อืมไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรครับค่าขึ้นคำว่า limited เนี่ยผมจะเอาเลย เห็นไหม limited พวกนี้ผมจะเก็บให้ครบเลยสังเกตดู limited ตรงนี้ผมจะเอาให้ครบเลย อืม แต่ว่าถ้ามันเหลือประมาณ สิบตัวสามพันวีก็ยอมเสียไปเถอะ อืมอันนี้มานับให้ดูว่ามันสามารถได้โดยที่ไม่ต้องไม่ต้องเสียรูบี้ก็ได้ ผมพาไหมทุกคนเห็นไหมผมก็เปิดไปเลยนะปกติผมจะดองไว้นะทุกคนเพราะว่ามันผมดูเวลาแล้วมัน ยี่สิบห้าวันไงถ้าเป็นแบบ สิบห้าวันสิบหกวันเนี่ยผมก็แบบ รอวันสุดท้ายดีกว่าประมาณเนี้ย ผมว่าไหม โอเคครับ โอเคมาอัปเดตให้ดูครับเล่นเกมก็เหมือนเดิม ปากกา เหมือนตัวนี้แล้วก็มาเนี่ยผมก็มาทำมาเนี่ยนะทุกคน รับตัวเนี้ย คณะสำรวจเนี่ยผมก็ส่งนะเนี่ย อันนี้เป็นธาตุไม้แล้วก็ S ใช่ไหม ปึ๊บธาตุไม้แล้วก็ S เฮ้ยหายไปไหนหมดวะเอา S ไปแล้วกัน อันนี้รีได้หนึ่งครั้ง โอ้หกร้อยแล้วอะมันจะเต็มแล้วสามชั่วโมงรอก่อนแล้วกันเพราะว่านี้เลยหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง จะได้รีครั้งเดียวไงมันรีบ่อยละ อืม โอเคแล้วก็ส่วนของพูด ก็ไปถางหญ้าเล่นตึ๊บ เห็นไหมได้ถุงมือเพิ่ม โอ้โห กดมั่วๆไปก่อนนี่ โอ้โหทำไมมันมีแบบสีเนี่ยมันต้องแตะสามครั้งไง อ๋อผมแตะอะไรเมื่อกี้เนี่ย แตะอย่างนี้ไปเรื่อย ลบดีก่อน ไม่ได้ โอเครู้เรื่องเอาตัวนี้กัน หลบหลีกไปก่อน โอ้ไม่ลึก น่าจะหลบไม่พ้นทุกคนนะ ตรงนี้ ไม่ได้ปะตรงนี้เหรอ ใส่ไปเถอะ มันเยอะ ตรงนี้มันอยู่แถวนี้แน่ๆนะว่าแล้ว โอเครอให้มันมีแบบพวกตัวนี้ก่อนพวกขั้วมาก่อนมาใส่ตัวนี้จุ่มนี้ ไม่ทันแล้วว่ะถางไปเยอะแล้ว เอามาแล้วกัน หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม อีกหกอัน สุดท้ายก็ไม่พ้น ประมาณนี้ทุกคนถางหญ้าไปเรื่อย มันเพิ่มพลังพวกเห็นไหมพลังป้องกันพลังชีวิตนะถึงจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ทุกคนมันสะสมไปเรื่อยนะทุกคน ไม่ใช่ว่าได้ตัวเก่งแล้วมันเก่งเลยนะ เนี่ยเนี่ยผมทีมผมจัดนะเห็นไหมทีมนี้เป็นหน้าตาอย่างนี้ เห็นไหมเป็นระดับ S อยู่เลยทุกคนเห็นไหม เนี่ย คอร์โบก็มีดัตยืนตัวเดียวมีตัวนี้ยืนเนี่ย เนี่ย ทีมผมก็ไม่ได้เลยอะไรขนาดนั้นอันนี้เอาไว้แบบฟาร์ม เห็นไหมฟาร์มตัวแบบเนี่ยประตูมิติ มันจะได้โบนัสไง เหลือลบ เลเวลเก้าสิบเจ็ดแล้วครับทุกคน โอเค ประมาณนี้ โอเคครับก็ฝากไว้ไปแค่นี้นะเล่นปกติ พยายามทำกิจกรรมรายวันให้ครบก็คือทุกคนก็ได้ครบเลยแล้วนะตรงนี้นะ ถามเล่นเกมอันทำหนึ่งวันทำอะไรบ้างตรงนี้เลย รวมจบอยู่ตรงนี้ แต่ปุ๊บ มันจะมีคำว่ารายวันตรงนี้เห็นไหมรายสัปดาห์อันนี้เล่นซ้ำไม่เกี่ยวครับเล่นซ้ำมัน unlimited อยู่แล้วมันได้ห้า เห็นไหมถ้าเราใช้ถุงมือเมื่อกี้เนี่ยผมใช้เยอะมันก็ได้ร้อยบี้ กดไปแล้วไปก่อน เดี๋ยวมันก็มีใหม่ถ้าเราใช้อีกอะ คือรูบี้ตรงเนี้ยมันไม่มีจำกัดเลย นะ แล้วก็รายวันนะเห็นไหมรายวันเนี่ยล็อกอินหนึ่งครั้งเนี่ยเราทำรายวันให้ครบ มันจะมีลูกศรตัวเล็กๆเหลืองๆอยู่ มันไม่ขึ้นนะนั่นแหละ เนี่ยลูกศรอย่างเงี้ยมันจะอยู่ที่รายวันนะแล้วก็แตะตามไปเลยว่าทำอะไรบ้าง จะอยู่ตรงรายวันตรงเนี้ยมันทำไปแล้ว มองภาพไหมครับทุกคน นี่แหละ เทคนิคผม เล่นโดยไม่ใช้รูบี้หรือใช้น้อยที่สุดนะน้องภาพไหมครับทุกคน หนึ่งล้านรูบี้ไม่ใช่ว่า เมื่อก่อนเราเราตีตรงเนี้ย มันจะได้รูบี้ทุกทุกอาทิตย์เลยปะหรือว่าทุกวันไม่รู้นะ ไอ้ทุกสัปดาห์นะเนี่ย challenge น่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วทุกคน หนึ่งพันบี้เลยนะ เราเริ่มตัวนี้ใช่ไหม อืมมันจะเป็นลีกระดับแพลตินัมอะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ววะ ต้องมีอันดับสูงๆอ่ะผมอยู่ที่แถวนี้เอง อืมได้แค่สามร้อย รูบี้เริ่มหายากแล้วนะดีนะผมดองไปเยอะ <laughs> เออนั่นแหละ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวครับผมจะเอาสุดนะ ผม อืม มีร้านบี้ เดี๋ยว ดูดูนี่ก่อน เปรียบเทียบก่อน ธรรมดา โอ้โห หนึ่งพันเก้าร้อยเท่ากับหมื่นหกบี้ อ้าว ไซบ้าของผมก็มีประมาณ โอ้โห สิบ เป็นแสนเลยเนี่ย เออ เหมือนผมเติมเงินไปแสนเลยเนี่ย อืม พูดไปพูดไป เออ ประมาณนี้ทุกคน เฮ้ย อันนี้เดี๋ยวเอาทีมนี้ก่อน ปึ๊บ ผมติดที่ด่านเนี้ยนานละ ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะ ผมก็ไม่เป็นไรครับทุกคน ผมทำภารกิจรายวันทุกคน ค้างที่ไหนก็ไม่ต้องรีบเนี่ย เนี่ย ตรงนี้ นี่ผมก็ทำรายวันเก็บของผมไปเรื่อยๆอ่ะ อัพ เนี่ยแล้วก็อัพตรงนี้ เห็นไหม พลังโจมตี เนี่ยผมแบบป้องกันเต็มแล้ว พลังโจมตีต่อ เดี๋ยวโจมตีเต็มเสร็จ ผมก็มาใส่พลังชีวิต อะไรประมาณเนี้ย ของภาพไหม อัพพวกเนี้ยขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ผ่านเอง ไม่ผ่านมันก็อยู่อย่างเงี้ยแหละ ใครจะทำไหมใช่ไหม อืม ผมก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่ต้องไปรีบอะไร เนี่ย ตืบตืบตืบ ตรงนี้ มันเลือกธาตุน้ำเหรอ ยัง ยังไม่สนใจทุกคน เก็บไปก่อน ตรงนี้ โอเค ส่ง ส่งคะแนน เอ๊ะ ดูกิวก่อน กิวอยู่ตรงนี้ทุกคนสามารถเข้ามารับรางวัลใหม่นะ มาเล่นได้บ้างก็ได้นะทุกคน ผมเตะออกไปเยอะอยู่ ใครไม่ล็อกอินประมาณสิบยี่สิบวันนะ ผมก็เตะ พิมพ์ค้นหากิวตรงนี้นะ เนี่ย ศูนย์สามตัวแล้วก็หนึ่งสี่เจ็ด เข้ามาได้ ผมเตะออกไปเยอะแล้ว เนี่ย ก็มีคนเล่นแค่แบบนะ ผมจะนับตั้งแต่ หนึ่งพันห้าขึ้นนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดคนเองทุกคนที่เล่นนะ หลังจากนั้นเขาก็ไม่ค่อยเล่นกันใช่ไหม เนี่ย เหมือนเกมแบบ ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาไม่ค่อยเล่นกัน น่าจะน่าเบื่อหรือเปล่า ไอเราก็ชินแล้วไง เก็บของอย่างเดียวเลย เพราะว่าเกมเขาเพิ่งเริ่มไง ผมคิดว่าอย่างเงี้ยนะ อืม โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ ก็วางแผนประมาณเนี้ย ไม่ต้องเอาเก่ง ไม่ต้องเอาเทพ เราฟาร์มพวกเนี้ยไปเรื่อยๆ เออ ไปที่ทางยากเนี่ย เก็บพวกพลังโจมตีเห็นไหม ส่วนของพูดเนี่ย ผมได้ที่ด่านหนึ่งพันสิบหกแล้ว เห็นไหม มาดูพวกนี้เห็นไหม การหลบหลีกของ unit การฟื้นฟูพลังชีวิตของ unit เนี่ย เห็นไหม ลูลูตรงนี้ เห็นไหม ความความเสียหาย พลังโจมตีของ unit พักพวกอีก เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม ทุกคนมันบวกบวกเข้าไปมันเยอะนะ เรามาทำเนี่ยทุกวันทุกวัน ซ้ำๆไปเรื่อยๆ อืม ถึงตัวเราจะเป็นแบบระดับ S เนี่ยเห็นไหม เนี่ยขอนไม้เนี่ยผมใช้ขอนไม้ในการดันด่าน เออ ผมใช้คาร่าในการดันด่านทุกคน ต้องภาพไหมทุกคน เนี่ยบาบู ผมว่าที่จริงตัวเนี้ยยืนเก่งนะ เนี่ยมาแทนตัวเนี้ยเห็นไหม ผมเล่นสายฟรีตัวฟรีแบบเกือบหมดเลย อืม เนี่ยทีมเห็นไหม มีโคลาโบแค่สองตัวเห็นไหม อืม ก็จะไม่มีตัวนี้นะ เอาตัวอันนี้ใส่แทนก็ได้ เอาป่ะไหม เอาตัวเนี้ยใส่แทนตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็เก่งนะ เนี่ย จับ S นะทุกคน ไม่ต้องไปซีเรียส เปิดไม่ออก เนี่ยเราฟาร์มของพวกนี้ไปเรื่อยๆ เนาะ โอเค เรือรบก็ ประมาณนี้แหละ ผมก็ตอนนี้ใกล้จะเต็มร้อยละ อัปเดตอัตโนมัติไป แล้วก็ ได้ตัวนี้แล้วก็ไปเพิ่มความชำนาญเนาะ แตะไม่ไปอีก เนี่ย โอเค ประมาณนี้ บอกไปหมดแล้วนะ เคลียร์รายวันครบคุณก็ได้ของไปเรื่อยๆแล้ว รูบี้มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวิธีเทคนิคก็นี่แหละ เทคนิคในการใช้รูบี้ให้น้อยที่สุดคือได้ครบคอลโบ อันนี้คืออาจจะได้แค่หนึ่งตัวนะ ได้แปดสิบเจ็ดสิบใบแล้ว โอ้ ยังไงก็ได้ทุกคน อีกสามสิบใบเอง นี่มันถึงเพิ่งวันที่สองเอง เอาว่าไหม คนบางคนก็ดูมันที่สี่ที่สามที่สี่ยังไงก็ทันทุกคน ดองตั๋วไปก่อนก็ได้นะ ค่อยเปิดครั้งเดียวก็ได้ ครบร้อยค่อยเปิดก็ได้ เนี่ย ดองตั๋วตัวเนี้ย ของผมก็เปิดเลยเพราะมันมีรายยี่สิบห้าวันไง ผมว่าอันนี้น่าจะยังเกม reset ใหม่อ่ะ อืม reset เดือนใหม่อ่ะ โอเคนะ อืม ส่วนอีกตัวหนึ่งผมว่า มีแววน่าจะ แจกนะ แจกในที่นี้คือต้องเล่นกิจกรรมนะ ตัวเนี้ย เดานะ เดาเดา มันอาจจะอยู่แบบแถวๆเนี้ย ปึ๊บ ตัวเนี้ย มัน ที่ผ่านๆมามันชอบมีไง เนี่ยประตูแสงใช่ไหมมีเวลาแค่สิบวัน แล้วก็ประตูไฟมาใช่ไหม เออ เนี่ย มันก็จะอาจจะอยู่แถวเนี้ย จะเป็นแบบพวกเนี้ย จะมีตัวละครมาเลยก็ได้ อันนี้เดานะ ถ้าเขาจะแจกให้เรานะ ถ้าเขาไม่แจกก็ ก็ไม่เป็นไรทุกคน ก็ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเปิด เราเอาท่าแสงก่อน <laughs> ไม่รู้เก่งไม่เก่งไม่รู้อะ ตอนนี้มันเท่ไงไอ้เจมอะ ครับ ก็ฝากไว้เพียงนี้ครับ สวัสดีครับ